ข้างห้องยังไม่ไปไหน ดำไม่เคยคิดเลยว่าการนั่งรถไฟจากอุบลเข้ากรุงเทพจะเปลี่ยนความเชื่อทั้งชีวิตของเขาไปตลอดกาล รถไฟขบวนเก่าเคลื่อนตัวช้าๆฝ่าความมืดของคืนฝนพรำเสียงเหล็กเสียดสีกันดังครืดครืดดำกอดกระเป๋าผ้าใบใบเดียวแน่นในหัวมีแต่คำว่างานกับต้องรอดเขาเป็นเด็กบ้านนอกจบม.6 ไม่มีเส้นไม่มีเงินมีแค่พี่สาวแท้ๆที่มาทำงานเป็นสาวโรงงานอยู่ย่านพระประแดงมึงมาหากูได้แต่ห้องแคบหน่อยนะพอซุกหัวนอน คำพูดง่ายๆทางโทรศัพท์คือความหวังเดียวของดำในตอนนั้นห้องเช่าแคบๆกับชีวิตใหม่ห้องเช่าอยู่ในซอยลึกเป็นตึกเก่า4ชั้นทางเดินแคบไฟสีส้มสลัวกลางคืนเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองห้องของพี่สาวอยู่ชั้น3ขนาดไม่ถึง20ตารางเมตรมีเตียงเดียวกับพัดลมเก่าๆและโต๊ะกินข้าวเล็กๆข้างห้องคือผู้หญิงวัยประมาณ30หน้าตาดีแต่ดูเงียบๆพี่สาวบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมโรงงานเขาไม่ค่อยพูดแต่เป็นคนดีชื่อแอมนะ คืนแรกดำนอนแทบไม่หลับเสียงรถเสียงหมาเห่าและเสียงอะไรบางอย่างจากข้างห้องเหมือนเสียงคนเดินไปเดินมาเขาคิดว่าคงเป็นเรื่องปกติสาวโรงงานเลิกดึกใครจะไม่เดินไม่กี่วันต่อมาดำเริ่มได้งานยกของแถวท่าเรือเลิกงานค่ำบางวันเกือบ4 ทุ่มคืนหนึ่งเขากลับมาพร้อมพี่สาวเห็นแอมยืนพิงประตูห้องตัวเองตาแดงเหมือนร้องไห้มือสั่นๆวันนี้ทำกับข้าวอะไรกินเหรอพี่เสียงเธอเบาแต่ชัดพี่สาวยิ้มตอบไปตามปกติผัดกะเพราเดี๋ยวแบ่งให้นะแอมยิ้มมุมปากก่อนจะเปิดประตูเข้าห้องไป ตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่เห็นเธอมีชีวิต วันถัดมาไม่มีใครเห็นแอมออกไปทำงานทุกคนคิดว่าเธอลาหรือกลับบ้านต่างจังหวัดแต่คืนที่สองกลิ่นเริ่มมากลิ่นเหม็นอับคล้ายเนื้อเน่าผสมกลิ่นคาวประหลาด ตอนแรกทุกคนคิดว่าถุงขยะหรือหนูตายในซอกตึกแต่กลิ่นมันแรงขึ้นแรงจนแสบจมูกทั้งชั้นเริ่มซุบซิบไม่มีใครกล้าเคาะห้อง คืนนั้นดำเลิกงานเกือบ5 ทุ่มทางเดินชั้น3เงียบผิดปกติไฟดวงหนึ่งกระพริบเขาเดินผ่านห้องแอมเห็นประตูเปิดแง้มและเธอเดินออกมาใส่ชุดทำงานผมยาวรวบหลวมๆหน้าซีดแต่ยิ้มกลับดึกเหมือนกันนะดำหยุดเดินหัวใจเต้นแรงแต่ยังตอบไปตามมารยาทครับแล้วพี่กินข้าวยังเธอหัวเราะเบาๆเสียงแหบแปลกๆกินแล้วแอมตอบจากนั้นก็เดินกลับเข้าห้องปิดประตูเบาๆไม่มีเสียงกลอนไม่มีเสียงล็อกคืนนั้นดำหลับสนิทโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาคุยด้วยไม่ใช่คนเช้าวันถัดมาเจ้าของหอถูกเรียกมาตำรวจกู้ภัยคนมุงเต็มทางเดินประตูห้องแอมถูกงัดกลิ่นพุ่งออกมาจนหลายคนอาเจียนบนเตียงคือร่างผู้หญิงแขวนคอตัวเองสภาพขึ้นอืดแพทย์บอกว่าเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อย2 วันดำทรุดนั่งทันทีหัวชา มือเย็นเฉียบ แล้วเมื่อคืนผมเห็นใคร พี่สาวหันมามอง น้ำตาไหล เมื่อคืนไม่มีใครอยู่ห้องนั้น เพื่อนข้างห้องเล่าว่า คืนวันที่แอมตาย เธอทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ร้องไห้หนัก แล้วเงียบไป ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครช่วย และที่น่ากลัวที่สุดคือ หลายคนยืนยันตรงกันว่า หลังจากวันที่เธอตาย ยังเห็นเธอเดิน ยังได้ยินเสียงเปิดปิดประตู ยังมีคนคุยกับเธอ เหมือนเธอไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว หลังจากวันนั้นดำไม่กล้าเดินผ่านหน้าห้องนั้นอีก กลางคืน เขายังได้ยินเสียงเดิน เสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนคืนก่อน บางครั้ง ตอนเผลอหลับ เขาฝันเห็นแอม ยืนอยู่ปลายเตียง ยิ้มให้ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ดำย้ายออกในเดือนถัดมา กลับบ้านต่างจังหวัด แต่ความเชื่อไม่เคยกลับเหมือนเดิม ตั้งแต่วันนั้น เขาเชื่อสนิทใจว่า ในโลกนี้ผีมีจริง และบางครั้ง พวกเขาไม่ได้มาหลอก แต่อยู่เพราะยังไม่มีใครรับรู้ว่าพวกเขาจากไปแล้ว และถ้าคืนไหน คุณได้กลิ่นแปลกๆจากข้างห้อง ทั้งที่ยังเห็นเขาเดินอยู่ อย่าทัก อย่าคุย และอย่าหันกลับไปมอง เพราะคุณอาจกำลังคุยกับใครบางคน ที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นแล้ว คืนที่กระสือออกหากิน ป่าแถบชายแดน ไม่ใช่ป่าที่ใครอยากเดินเข้าไปตอนกลางคืน โดยเฉพาะถ้ามีคนเตือนคุณไว้ก่อนแล้วว่า ป่านี้มีกระสือ แต่พวกเราก็ยังเข้าไป ผมเข้าไปในป่านั้นกับอีก3 คน ไปเก็บของป่าล่าสัตว์เล็กๆ ค้างคืนหนึ่งแล้วกลับตอนเช้า มีตาเพ็งชาวบ้านแก่ๆเป็นคนนำทาง แกเตือนตั้งแต่ยังไม่พ้นหมู่บ้าน ถ้าได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกตอนดึก อย่าขานรับ อย่าหันหลัง และห้ามสบตา ทุกคนหัวเราะ คิดว่าแกขู่เล่น จนกระทั่ง ตะวันตกดิน ป่าตอนกลางคืน ไม่มืดธรรมดา แต่มืดจนเหมือนโลกถูกปิดไฟทั้งใบ กองไฟกลางแคมป์เริ่มอ่อน เสียงสัตว์ป่าหายไป เหลือแต่เสียงแมลง เงียบผิดปกติ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น ช่วยด้วย เสียงผู้หญิง แผ่วๆ เหมือนอยู่ไม่ไกล หนึ่งในพวกผมลุกขึ้น จะเดินออกไปดู ตาเพ่งกระชากแขนไว้ทันที หน้าแกซีดขาว อย่าออกไป มันเริ่มออกหากินแล้ว จากแนวไม้ด้านหน้า มีแสงสีส้มอมเขียว ลอยขึ้นช้าๆ ไม่ใช่ไฟฉาย ไม่ใช่หิ่งห้อย มันลอยเหมือนมีชีวิต แล้วเราก็เห็น หัวผู้หญิง ลอยออกมาจากพุ่มไม้ ตาเบิกกว้าง ปากแดงสด ลำไส้ย้อยลงมา หยดของเหลวสีดำลงพื้น กระสือ หัวใจผมแทบหยุดเต้น ขาแข็ง หายใจไม่ออก มันหันมาทางเรา และยิ้มให้ทุกคน ตาเพ่งควักของบางอย่างออกมา ผ้ายันเก่า ตะกรุดสนิมเขียว และมีดหมอ แกพึมพำคาถา เสียงต่ำ ฟังไม่รู้เรื่อง ทันใดนั้น ลมแรงพัดเข้ามา กองไฟแทบดับ กระสือร้องเสียงแหลม เหมือนถูกของ แต่แล้วมันก็พุ่งใส่ เร็วเหมือนลูกไฟ ผมถูกแรงลมซัดล้ม หัวกระแทกหิน ภาพตรงหน้าพร่า ได้ยินแต่เสียงสวดกับเสียงหัวเราะของมัน กระสือพุ่งมาหยุดตรงหน้าผม ใกล้จนได้กลิ่นคาวเน่า มันก้มลง ลิ้นยาวลากผ่านหน้าอกผม มึงหอม เลือดในตัวเหมือนแข็งเป็นน้ำแข็ง ตาเพ่งพุ่งเข้ามา แทงมีดหมอใส่ลำไส้ที่ห้อยอยู่ กระสือกรีดร้อง เสียงดังจนป่าสะเทือน แต่มันไม่หนี มันหันมา จ้องตาแกตรงๆ แล้วสิ่งที่ผมไม่คิดว่าจะเห็นในชีวิตนี้ก็เกิดขึ้น ตาเพ่งอาเจียนเป็นเลือด แกหันมามองผม พูดทั้งที่เลือดไหลจากปาก จำไว้นะ ถ้ารอดออกไป ห้ามเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง จากนั้นแกเอามีดหมอกรีดฝ่ามือตัวเอง ทาเลือดลงบนยัน แล้วท่องคาถาดังลั่น พื้นดินสั่น ต้นไม้รอบตัวเอนไหว กระสือร้องครั้งสุดท้าย ก่อนแสงไฟจะดับวูบหายไปในความมืด ผมฟื้นตอนเช้า แคมป์พังยับ ไม่มีร่องรอยกระสือ แต่ตาเพ่งหายไป เหลือแค่ผ้ายันเปื้อนเลือด กับมีดหมอหักครึ่ง ชาวบ้านบอกว่า แกเป็นหมอผีจริง ใช้มนต์ดำแลกอายุขัยตัวเอง เพื่อปราบของอาถรรพ์และไม่ใช่ครั้งแรก หลังจากนั้นผมไม่เคยกลับเข้าป่าอีก แต่บางคืน ผมยังได้ยินเสียงผู้หญิง เรียกชื่อผมข้างหู และบางครั้งตอนหลับตา ผมเห็นแสงไฟสีส้มลอยอยู่ปลายเตียง ยิ้มให้ผม เหมือนคืนในป่านั้น ผมไม่รู้ว่ามันคือกระสือ หรือใครบางคนที่ช่วยผมไว้ แต่ยังไม่ได้ไปไหน และถ้าคืนไหน คุณได้ยินเสียงเรียกจากในป่าจำไว้ให้ดี อย่าขานรับ อย่าหันกลับไป เพราะบางสิ่งไม่ได้อยากให้คุณรอด